นี่ว่าเสือกงอกจ้ะ โอ้ อากอย <laughs> บัดน้ำเศร้าวุกแล้วไปมาเหยียบเขากู
หาเขามองไง
<laughs> มองใหญ่เอามาใส่น้ำแกงโอ้ยมันกับมันสิได้อีหยังแง่เอานี่
จะได้เขาบ่มีมองพี่น้องเลย
โอ้ยมองปะ <laughs> พี่น้องเอาถือมอง <laughs> พ่อก็ถือมอง
มองคือ อะไรจะบกเลย
ใส่
โยบแล้วโยบแล้ว
โอ้พี่น้องเดี๋ยวเฮามื้อนี้เฮาสิพาเอาเบิ่งน้ำเซ นี่น้ำเซตอนนี้ขึ้นมาอาจจะสิเต็มพังแล้ว ป้อน้ำไหลแห้งเป็นแห้ง
เห็นเด็กตุ่มค่ะ ข้างอยู่ในใบไม้ค่ะ
ใช่ เนาะบกแล้วบ่
นก
อือ
กำลังเลยนะ
มันกำลังยุบ
นี่
น้ำมันเริ่มยุบเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ป้าน้ำพุ่นน่ะความไหลแห้ง มื้อนี้สิไปนะพี่น้อง เฮาสิออกไปเบิ่งเขาอยู่นะ
ปล่อยเพื่อนนะน้ำทำนี้บ่ได้เพราะอันนั้นดอกมันตกแต่ละเที่ยวแห้งนักกว่านี้
แม่นนะ ตกค่อยๆนึง น้ำเขื่อนนั่นแหละน้ำเพิ่นปล่อยเขื่อน
ลูกหาบาทเดียว
เพิ่นปล่อยเขื่อนมาเนาะพี่น้องมันก็ได้เฮ็ดให้น้ำแกงในได้ๆหมองมันยึงขึ้น น้ำในนาเฮาก็จนท่วมเขา
ได้กินอะไรพี่น้องเอ้ย
พอยายหลานว่าสิบ่ได้กินข้าวเลยน้ำท่วมเขาเด้พี่น้อง มันท่วมท้องเถื่อนเนาะพ่อเนาะ
ความสุดอันนี้มันบ่ทันได้ถอก
เออมันกำลังซุ่มเขามันกำลังซุ่ม
เราก็ต้องใส่น้ำนุ่ม
ผัดว่าน้ำมาท่วมพี่น้องเอ้ย เขาก็บ่หนูกินตอนแรกก็บ่พอแห้งแล้วนะมาท่วมอีกแล้วบัดนี้ โอ้ เฮ็ดนาปีนี้อีดากอีเดืออดิพี่น้องปุ๋ยมันแพง บาสิบ่เฮ็ดแล้วนะ <laughs> ปอเบิ่งน้ำเสแห้งเป็นแห้ง น้ำแม่น้ำเซโดนพี่น้อง ฝั่งนั้นจะแม่นฝั่งบ้านคำหยาด
โอ้ยโตนน่ะก็ไปขึ้นอยู่พุ่นได้มั้ง
ฮะ
โตนลงนี่ก็ไปขึ้น
<laughs> ขี้ขานย่างเนาะเอาละแม่เขาจะสิได้ขึ้นน่ะ
นะ
<laughs> พยาดานคิดสั่นพี่น้องสิโดน้ำ <laughs> เซ เออผู้ลอยน้ำบ่เป็นกระต่ายเซยนะอันเนี้ยเอ้ยผู้เบิ่งแหน่เบิ่งมันกิ่วมาพี่น้อง อุ้ย น้ำเต็มตะพังเลย นี่ ปลาเนี่ยโอ้ยโทรศัพท์ตกปุตรงนี้ เบิดเลย พยาดานย่างปลาเขานะ รอฉันด้วยสิ มันเริ่มแจ้งออกมาแล้วพี่น้องเริ่มมีแดดแล้ว มันเริ่มที่จะมีแดดแล้วนะท่านผู้ชม ส่วนนี้รู้สึกว่าสิได้งานข่าวตลอดเนาะ นี่นะ ทุกคนตอนนี้สาวสุกออกมาหอดหน้าแล้วพญาดานไปเขียนงัวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งน้ำแกงเนาะอยู่ในนาเฮาว่ามันท่วมหอดไซเลย ป้าท่านผู้ชม น้ำท่วมนาเฮา อู้น้ำในหนองตัวนี้เนาะจนเต็ม <laughs> พายุนี่ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยมาบาดเดียว หน้าสาวสุกตายเลยเขานี่นะ เขาพญาลานพร้อมซุปเนาะเพิ่นว่า น้ำมาท่วมรอบสองนะพี่น้องมันเคยท่วมรอบที่หนึ่งเพราะว่ารอบที่หนึ่งเขายังบ่ทันอันนั้นเนาะเขายังบ่ทันได้มีห่วงมีหยังนะอันนี้มันท่วมแบบมันท่วมซุ่มมันท่วมมีน้ำนุ่มในเขา มันท่วมถอกเนาะพี่น้องเนาะน้ำมาท่วม มันก็ น่าจะเรียบร้อยเลยพี่น้องเสียดายเขาที่เป็นเท่าไรให้เนาะเดี๋ยวสาวสุกสปีนให้เบิ่งเนาะ นี่ อันนี้คือ น้ำแกงขึ้นมาหอดนี่นะพี่น้อง เบิ่งที่น้ำนี่จนเต็ม น้ำในไหหน้าจนเต็มโอ้ เจ็บเลยพี่น้องเอ้ยแน่ พี่ เขา หน้าสาวไก่สดนี่บ่ตายดอก อุ้ยนะ เดี๋ยวลงมาเบิ่งเบื้องนี้ก่อน มันได้เขาเทียงนะพี่น้องพอดีหอตีนเทียงเลย โอ้ เสียดายเขาเด้พี่น้อง คุณนะ รีบเลย เขาเอิ้นว่าอันทะเลนาข้าวนะท่านผู้ชม คุณนะ นี่ดิ โอ้ น้ำท่วมเที่ยงป้าบัดเป็ดไปอยู่ไสเฮ้ยเบิดป่านี่ อุ้ยตายอุ้ยอิหยังดิ อะไรวะ โอ้อันนั้น ปอท่านผู้ชมนี่ อุ้ยนี่เดี๋ยวเป็ด <laughs> ตีต้นเป็ดพี่น้อง เป็ดมาง่อยโคกอยู่นี่นะ ปอ เป็ดกาบกาบเลยพี่น้องนี่ไฟมาสิต้มเป็ดตัวนี้ให้กิน โอ้เป็ดพญาดานี่สิมาหาหลักเอาไปต้มเลยพี่น้องนี่ดิ มาเด้อผู้ใดอยากกินต้มเป็ดมาเมียนเก็บเครื่องซอยซาวซุกน้ำสิท่วมบ้านเลย เบิ่งห่วงเขากำลังงามพี่น้องเอ้ยโอ้ จังไดแหละ อยู่บ้าน มันมักน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ แต่เฮ็ดนาแต่ละปี เฮ็ดนายามฝนนี่เสี่ยงพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยแพงส่ำใดก็ต้องเฮ็ดได้เฮาบ่มีกินเนาะคันบ่เฮ็ดก็ได้ โอ้ ปกติสาวสุกมาถ่ายคลิป มันจะเป็นทุ่งนาทุกคนวันนี้มันกลายเป็นทะเลไปแล้ว โอ้ยมันมีน้ำแช่ในหนองอยู่แล้วดิหนองตัวนั้นโอ้ยน้ำได้เขาเกือบคนละพี่น้องโอ้ย อุ้ย อู้เรียบร้อยพี่น้องเลยนะ ไปแล้ว ปีงก็ขึ้นมาด้วย โอ้ อู้เพียงแอวแล้ว ไปกันพี่น้องเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งทุ่งนาเนาะ เฮาสิไปตกคุ้มอยู่บ่นะบัดนี้ อุ้ยพญาลานใส่หม้องจังได๋เพิ่นมายามเนาะเฮาสิพาไปเบิ่ง เพิ่นใส่หม้องน้ำแกงพี่น้องเฮาสิไปตกคุ้มอยู่บ่นะบัดนี้ คุ้มอยู่ที่ใด คุ้มอยู่ที่ไหน อุ้ยท่านผู้ชม มันดึก <laughs> น้ำไหลเข้าเกือบแล้วพี่น้อง โอ้คนนี้พญาด้านมาเลยพี่น้อง เพิ่นสิไปใส่นี่ดิเบิ่งแน่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา โห เห็นไหมห่วงข้าวนะ มันกลายเป็นทะเลไปแล้วท่านผู้ชม ทำยังไงเราจะมีข้าวกินโอ้ย บ่เหลือแล้วพี่น้อง โอ้ เนี่ย ไปไปแล้วเบิ่งสิ มันท่วมจนดินปลายเลย โอ้ไม่ไหวดอกแนวนี้ เราจะมีข้าวกินไหมล่ะปีนี้ท่านผู้ชมโอ้ย น้ำบ่ท่วมบ้านก็ซ้ำมาท่วมแล้วเนาะมันท่วมหน้า นี่เรียบร้อย พ่อจะสิพยายามมองแล้วบ่นี่ ไป เราพร้อมบวกแล้วนะท่านผู้ชมเราจะไปยามมองน้ำแกงนะ เพียงก็ไปให้ได้เขาอยากไปเนาะ ฮะ เอาไปสิตัว <laughs> เบิ้งสิไปเอาโอ้ยข้อยก็ว่าจะสิบ่ได้เอาเออแม่นเด้อเนาะเบิ้งสิไปเอาของ โอ้ย แล่นมาแต่ตูนเอ้ย เป็ดพอยาลานปบหนองแกง ท่านผู้ชมเขาย่านเขาตกลงหองนะเพราะว่ามันจะมีหอง ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้ว ไฟของพี่น้อง เออ ฮะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ดิ ฝนตกปล่อยๆลงมาเนาะ เฮาสิตกไห้หน้าตอนนี้ <laughs> ใช่นะ ว้าสะบเลิกแท้เฮ้ยนี่ พี่น้อง หมูแดงกับพวกหมูแดง ข่อยก็จังเห็นตัวอินบ่มีขาว จะไม่อีหยังตัวอีหยังบาดนี้วะ พี่น้องเอ้ย พ้นกระโตะโคพ้น โอ้ยเผื่อเขาสิย่างเหาะนี่บ่แม่นของง่ายเนาะ
นี่
ป้า จะถือไปยังก็สิยาม
โอ้ยมองเขาเฮ้ย
แม่นบ่ เอาไปยังวะปลาเค็งนี่ไปจีพอ มองเขาบ่นี่
เขาลอย
แม่นบ่ป้าพี่น้องปลาเค็ง โอ้ตก รู้สึกว่าสิตกหลายเถื่อแล้ว ไหนเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อุ้ยฝนตกเลยพี่น้อง โอ้เขาจะมาปลาคอ <laughs> ปลาคอยังเราสิมาถืองอกเนาะ ใส่แต่ก็ถือแต่เที่ยวนะเนาะโอ้ย <laughs> ตกผักอีกเลยโอ้ยมันจะเอียงแต่เอียงไงนะอันนี้ก็ดี
มามาจะสิลงบ่น้ำข่อยบ่
เออ
เหี้ยคอ
เพียงข้อกับลูกมันเนาะ
มาถึงไหน
บ่นะมันสิบ่มานเอา <laughs> ค่ะพี่น้อง อาสิลงไปยาม <laughs> จะบ่ลุกเกาะบ่
คอมัน
อาบน้ำพี่น้องเอ้ย
เขาไม่ทะบงเลย
เขาก็ยาแล้วเนาะ
อย่างมันบางมันใหญ่
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วตอนนี้ นี่ว่าเสือกงอกจ้ะ โอ้ อากอย <laughs> บัดน้ำเศร้าวุกแล้วไปมาเหยียบเขากู
หมอเขามองไง
<laughs> มองใหญ่เอามาใส่น้ำแกงโอ้ยมันกับมันสิได้อีหยังแง่เอานี่
จะได้ห้ามบ่มีหมองที่ไหนเลย
โอ้ยมองปะ <laughs> พี่น้องเอาถือมอง <laughs> พ่อก็ถือมอง
มองกู
<laughs>
โอ้มึงไปบ่ได้หรอกละ
เคยถือมอง นี่แหละมันกับคณะอยู่นี่เนาะ
แค่นั้นนะให้สิเลิกลงไปนั่น หาอยู่หันละ
เขาสิว่าเบิ่งแบบพญานาคสิมานบ่พี่น้อง ป้า
บ่มาดอกบ่มาดอกบ่มาดอก
เลิกมา เพียงคอแล้วนะลงไปไม่ได้แล้วท่านผู้ชมขอโทษขออภัย แล้วก็ตก โอ้ยฝนตก
โอ้ยเอามาสิมา
พญานาคไปพูดนะพี่น้อง
อันนี้จังหน่อย
ไว้มันจะไปถึงม่องคอยลอยก็ยังผ่านหมดคอยลอยก็ยังบ่ถึง ฝนตกเด้อพี่น้อง
โอ้ที่ปัวล่ะ
ป้าพญานาคยังดี <laughs> เฮาสิบ่ได้ลอยไปบ่บัดนี้ ปวดเหี่ยว
โอ้ย
อันนี้บอนที่เฮามาใส่ตุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
มองใหญ่กว่าปลา
บอนที่เฮามาใส่ตุ่ม บนนั้นน่ะเฮาใส่ตุ่มนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้น้ำมันเป็นทะเลไปแล้วนะ ป้าบูเขานี่ก็แม่นเขาได้นี่พี่น้องนี่หลุมนี่นะ เขาบูมาเลย <laughs> มาเถือกเอาไป <laughs> มองมาใหญ่ <laughs> แต่ว่าใส่หม้องน้ำแกงพี่น้องพยาลานลงไปหลุมแล้วนะ แล้วฝนก็ตกแงะๆด้วย มันเดือกนะพี่น้องเขาบ่ลงหรอก มันเลิกมาก
พ่อโตโอ้ย
<coughs> กลับไปตะถือกอยู่บางปลาเค็งกับหม้องจ้ะแน่ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะท่านผู้ชม โอ้มันมืดมาอีกแล้ว มันให้กับกำลังใจเฮาซื่อๆบ่วะ ไปละเบิ่งเหมาะพอนี้ละอันจะไหม พูดนะ มองพี่บ่าย <laughs> ผู้มองตาขยายมัน มองปลาเครื่อง <laughs> มองปลาเครื่องเอามาใส่ปลาซิว ปลาอะไรเอาเป็ดมือตบ น้ำท่วมเที่ยงหน้าห่างพี่น้องเอ้ย
ปลาโคโต
โอ้คันมองหน่อยคันมองหน่อยมันก็ได้อยู่ดอกปลากะ
2 คูณ 5 3 หุน
มองจะมันหักใหญ่โพดเลย
3 หุนแฮงสิถือปลาเข็งปลาดุกเนาะ
ปลูกบ่
2 คูณ 5ยังว่าปลาดุกยังบ่ถือ3 หุนครับ3 หุน 3 หุน
ไก่มาง้อยนะ พญาลานสิไปหาขี่กระเดือนต่อนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปหาขี่กระเดือนมาใส่ตุ่มเอียนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมลงมาเบิ่งข้าวเฮาทางนี้ ก็ <laughs> พอดีจำห่วงมันเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบื้องน่ะจะเป็นทะเลไปเลย เรียบร้อยนะท่านผู้ชม พอดีแช่น้ำเลยน้ำบกนี่พอดีเขาลุบ จะมันม่วนพี่น้องเอ้ยบาดนี่ เลิกเติบเลยฮะ อะไรมองเกี่ยวกับบักยาวๆเอามันเนาะ ผู้ใส่มาแต่ผู้
ก็ได้อยู่ติ
เจ้าคุณจะเอามาใส่หม้อฮะ
ฮะ
เจ้าคุณจะมาใส่น้ำแกง หม้อเจ้าฮะ ถือปลาเค็งบางอย่างนี่เขาหือหม้อเนาะพี่น้องเอ้ยเราได้ปลาเค็ง จะไปเอาหรือบ่ปลาเค็งฮะ
ยัง
ปิ้งเขาเกือบแล้วไปจักมัวแต่ยืนโฆษณา คือสิ3 โมงแล้วเว้ย ป้าหวังนะ เสียงเอียง เขาบ่อยากลงไปนะมันดึก ว่าสิเมื่อพี่น้องเห็นแล้วใส่หม้องก็เลยย่างมาถ่ายคลิป มืดเนาะ <laughs> จะบ่เห็น ป๊าทุกคน ตอนนี้สาวสุกำลังย่างเมื่อเนาะ เมื่อสาวสุออกมาทางคลอง อันนี้เป็นของชลประทานเนาะทุกคน ป้าน้ำแกงเบื้องนะพี่น้อง น่าจะแม่นน้ำเซหั่นดิ น่าจะแม่นน้ำเซหรือว่าน้ำนองแหละทุกคนมันขึ้นมา เดี๋ยวมันบ่เห็นนะหมอง เขาจะเอางัวขึ้นมาไว้คลองนะพี่น้องเอ้ย ความว่าเขาเจ้าย้านน้ำท่วม เพิ่นย้านน้ำท่วมก็เลยพากันเอางัวขึ้นมาไว้เทิงคลองก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าน้ำท่วมเพิ่นจะพากันขนงัวขึ้นมาไว้ในนี้เลย แต่บาง ปีก่อนเนาะที่มันท่วม แม่นมันท่วมคลองเลยเนาะทุกคน งัวตายหลายตัว ป๊าโธ่ บ่เห็นซ้ำ บ่เห็นซ้ำทุกคนเห็นไหม นี่ อุ้ย เบื้องนี้บ่เห็นเว้ย ป้า เขาเขียวงามอีหลีพี่น้อง งัว เราเอาขึ้นมาผูกไว้คลองก่อนนะ
อืม ขึ้นมาคล้องก่อนเลย
<laughs>
จำเลย จำเดี๋ยวไปต่อ
เจ้าออกเนาะคุณบ่นี่ โอ้ เขาออกหลายเลยเนาะ โอ้ยมันห่วงดุมันเงาะตัวนี้มันสิสนเฮานะพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาทะเลทะเลนะพี่น้อง <laughs> เออ เขาก็จะกำลังงามพี่น้องถ้าน้ำมาท่วมนี่ก็โอ้ย เสียหายไปเยอะแยะเลยนะ จังไดเนาะ พู้นน่ะ เห็นสัตว์อยู่บ่ นี่ ป้า พู้นน่ะ น้ำในไหนาเพิ่น จนเต็ม เขาเจ้าใส่หม้องพี่น้อง บ่เห็นดอกพู้น เพิ่นใส่หม้องน้ำแกง น้ำท่วมข้าวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊า น้ำอยู่หนองบัว น้ำอยู่หนองบัวจนล้น จนเต็มไฮ่นาเลย มันเป็นผลกระทบมาจากพายุนี่เนาะทุกคน แล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าเขาเจ้าปล่อยเขื่อนมานี่ เวลาปล่อยเขื่อน น้ำมันจะมาฮอดเฮาเนาะ ป๊า พี่น้องเอ้ย เฮามาลุ้นกันว่าน้ำมันจะบกลงเลยหรือว่าน้ำมันจะท่วมบ้านเนาะพี่น้องเนาะ มีความเสี่ยงอยู่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคน ความเสี่ยงว่าน้ำมันขึ้นหลายกว่างวดก่อนเนาะ เว้าบ่ถูกเด้อ เฮาสิลงทางนี้วะ มื้อนี้ก็พาพี่น้อง FC มาเลาะเบิ่ง มื้อนี้เฮามาเลาะเบิ่งน้ำแกงเนาะทุกคน น้ำแกงท่วมนา ตอนนี้เฮามาคนเดียว ตอนไปไปกับพ่อใหญ่ลาน พ่อใหญ่ลานไปขุดกระเดือนเนาะทุกคน แล้วเฮาก็สิเมือหานึ่งข้าว เพราะว่ามันค่ำแล้ว สำหรับคลิปนี้สาวสุขก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากพี่น้อง FC กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุขสาวลาวใต้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เฮามาลุ้นกันว่าน้ำสิท่วมบ้านสาวสุขหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย